พิมพ์จิตจิตมโนวันนะครับชื่อเล่นน้องมิวนะครับ เป็นบุตรคนแรกในจำนวนพี่น้องสองคนของคุณพ่อผจญ คุณแม่พันเพ็ญจิตมโนวันครับ พื้นเพอยู่อำเภอปงใช่ไหมครับ การศึกษาการศึกษาในจบมัธยมปลายนะครับ จาก ตอนแรก ดำรงราชสงเคราะห์ครับ แล้วก็มัธยมต้นโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ พะเยาครับ ระดับ ปริญญาตรี จบจากจาก คณะเศรษฐศาสตร์ใช่ไหมครับจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้เชียงใหม่นะครับ ปัจจุบันทำงานเจ้าหน้าที่ศูนย์ประเมินราคาหลักทรัพย์ ธนาคารกรุงไทยขอยินดีปรบมือกับเจ้าสาวแสนสวยของเราครับ สำหรับเจ้าบ่าวของเราในวันนี้นะครับ บัณฑิตสิงห์จันทร์นะครับชื่อเล่นบอยนะครับ ขอบคุณครับเป็นบุตรคนแรกในจำนวนพี่น้องสองคน ของคุณพ่อธวัชชัยคุณแม่จันฉายสิงห์จันทร์ครับ พื้นเพอยู่บ้านจำปะหวาย ครับอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับ การศึกษา จบ ระดับมัธยมศึกษาทั้งตอนต้นตอนปลายนะครับจากโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์พะเยาครับ ระดับปริญญาตรีและปริญญาโทที่จบทั้งสองระดับเลยครับที่เดียวกันครับจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นะครับ คณะวิศวกรรมโยธาใช่ไหมครับ เคยสอนเคยเป็นอาจารย์สอนมหาวิทยาลัย เทคโนโลยี ล้านนาจังหวัดเชียงรายครับ ปัจจุบันปัจจุบันนะครับทำงานเป็นวิศวกรรังวัดกรมที่ดินขอเสียงปรบมือต้อนรับกับ ความยินดีกับเจ้าบ่าวของเราอีกครั้งครับขอบคุณครับ